จ๊ะเอ๋ ทุกคนคงกำลังที่จะค้นหาตัวตนนะคะ ว่าเราควรที่จะทำคลิปแบบไหนดีใช่ไหมคะ หลายคนนะคะ ทั้งครีเอเตอร์มือใหม่และครีเอเตอร์มือเก่า ต่างก็ต้องค้นหาสิ่งนี้ และบางครั้งเราอาจจะลืมไปว่า ครั้งแรกที่เราทำมาจากคลิปแบบไหน ยิ่งทำยิ่งค้นยิ่งหายิ่งไม่เจอ แต่พอเราหยุดปุ๊บ และเราก็กลับมาสนใจคลิป อาจจะเป็นคลิปสายแบ่งปันหรือสายทำอาหารหรือสายตลกที่เราทำตั้งแต่ครั้งแรก ตรงนั้นนะคะมันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าคลิปนะคะของเรามันปังไม่พอในช่วงแรกๆ แต่พอเราเริ่มมีค่าการเข้าถึงที่ดี มีคนเริ่มรู้จักเราว่าเราคือครีเอเตอร์คนหนึ่ง ตรงเนี้ยมันจะมีการ support และที่สำคัญนะคะ เวลาเราลงคลิปบ่อยๆ ระบบเขาก็จดจำอยู่แล้วว่าคนนี้ขยันทำงาน ขยันส่งงานส่งคลิป ทำให้เราเนี่ยเกิดการจดจำ แต่เราก็ไม่รู้ว่าคลิปแบบไหนที่เหรียญมันวิ่งที่มันปังและที่สำคัญที่สุดมากไปกว่าเหรียญปัง เราทำคลิปแบบนั้นแล้วเรารู้สึกยังไง เรารู้สึกดีกับคลิปแบบนั้นไหมอ่ะการที่เรารู้สึกดีกับสิ่งสิ่งไหน เราพยายามที่จะทำสิ่งสิ่งนั้น และเราจะต้องให้ประโยชน์กับคนดูด้วยข้าวปุ้นเนี่ยมีประสบการณ์ในเรื่องของการไลฟ์ขายของอ่าอาจจะปังไม่มากนะคะ แต่ด้วยการที่ไม่ไม่อายหน้ากล้องอีกแล้ว ครั้งแรกที่ข้าวปุ้นออกมาไลฟ์ออกมาพูดหน้ากล้อง เมื่อก่อนจะเป็นไลฟ์สดที่แบบว่าฟิลตรงฟิลเตอร์อะไรมันก็ไม่มีนะคะ และถ้าวันไหนที่เราไม่ได้แต่งหน้าหรืออะไรเงี้ย สิ่งสำคัญที่สุดในการที่ออกกล้องนะคะ บอกเลยความกล้าบ้าบิน แล้วก็ทำจริงสมัยนั้นก็คือทุกคนจะมองหาว่าเราบ้าเราพูดคนเดียว แต่เรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่ เราขายของออนไลน์ อย่างน้อยๆแล้วมันก็ได้นะคะ ต่อชิ้นกำไรก็ประมาณสัก ยี่สิบ บาทอะไรแบบนี้นะคะ มันก็ได้เรื่อยๆ อ่ะ แรกๆก็รับเป็น pre-order ก่อน เนี่ยนะคะ ข้าวปุ้นกำลังจะบอกว่าทุกคนนะคะ มีการสั่งสมประสบการณ์ทักษะในการพูด เวลาเราออกมายืนอยู่หน้ากล้อง แรกๆ ข้าวปุ้นยังไม่กล้าที่จะเปิดเป็นสาธารณะนะคะ ข้าวปุ้นหัดพูดกับตัวเองที่หน้ากระจก พูดกับตัวเองในคลิปวิดีโอก่อน และเวลาที่เรา ขยัน ขยัน <laughs> ขยัน ขยันฝึกฝนตรงเนี้ยบ่อยๆ มันจะทำให้เรามีทักษะ นั่นก็คือเรามีความมั่นใจสวย <laughs> และก็ เอ่อ มันมีทักษะในการพูด ในการพูดคุยกับคนที่อยู่ในไลฟ์ หรือคนที่อยู่ตรงหน้าของเรา เวลาเราพูดเนี่ย เฮ้ย เพื่อนๆ นี่ดูสิ สินค้าตัวนี้เป็นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้นะ เราทานแล้วเป็นอย่างนี้ อย่างนี้นะ อันนี้คือการที่เราแชร์แบ่งปันประสบการณ์ ในการทำครีเอเตอร์เหมือนกันนะคะ เราจะต้อง เอาหน้าออกกล้องนะคะ เพื่อพูดคุยกับเพื่อนๆ ให้สาระความรู้ความบันเทิง ให้แนวคิด และให้ทักษะ สมมุติว่าวันนี้เราสอนการทำอาหาร คนที่ดูคลิปเราจบปุ๊บ เขาจะเห็นทันทีว่าในคลิปของเรามีอุปกรณ์อะไรบ้างที่จำเป็น มีส่วนประกอบอะไรบ้างในการทำอาหาร เนี่ยนะคะ คลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปที่มันมีประโยชน์ในระยะยาว เราต้องเน้นย้ำการทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่ยาวอะค่ะ อยู่ยาวให้คน ศึกษาได้ในระยะยาวนะคะ ระบบมันก็จะนำส่งดี เพราะอย่าลืมนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ระบบเนี่ยเขาเน้นเนื้อหาการสร้างรายได้ เนื้อหาจะต้องตรงกับรูปภาพ ถ้าเราโพสต์รูปภาพ และก็ในส่วนของข้อความจะต้องมีพื้นหลังที่ไม่ใช่พื้นหลังเฉยๆ จะต้องมีรูปภาพเป็นส่วนประกอบในพื้นหลัง แต่ <laughs> ช่วงของข้าวปุ้นพอข้าวปุ้นปรับเปลี่ยนแบบนั้นการเข้าถึงดีมากแต่ยอดเหรียญยังไม่ขึ้น อันนี้ก็ต้องลองศึกษาดูไปอีก step หนึ่งว่ามันเกิดอะไรขึ้น หรือระบบกำลังปรับปรุงนะคะ อัลกอริทึมของเขาอยู่นะคะ ยังไม่สำเร็จ เดี๋ยวเราต้องรอดูจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาที่หลายๆคนจะได้เครื่องมือในการสร้างรายได้จากเนื้อหาครบกันทุกคน เออ แล้วการสร้างรายได้จากเนื้อหาเนี่ย แม้ยอดวิวจะไม่เยอะ แต่มันก็จะขึ้นเป็นเส้นหนึ่งเส้นสองเส้นสามเส้นจากที่ข้าวปุ้นได้มาเลยนะคะข้าวปุ้นไม่ได้เครื่องมือโฆษณาใน stream หรือโบนัสหรืออะไรไม่ได้เลยนะคะข้าวปุ้นมาได้อ่าดาวเป็นอันดับแรกแล้วก็อ่าโปรแกรมสมาชิก แป๊บนึงนะคะ อ่า เมื่อกี้ถึงไหนดาวโปรแกรมสมาชิกแล้วก็ อ่า โฆษณาที่ได้รับสปอนเซอร์ และก็มาการสร้างรายได้จากเนื้อหา นะคะ ได้ อ่ะ ลืมอะไรไปสักอย่างไหม อ่ะ โปรแกรมสมาชิกถูกแล้ว อ่ะ ห้าอย่าง ก็ยังขาดหน้าร้านครีเอเตอร์ที่ยังไม่ได้รับเครื่องมือมา เออ ก็ต้องลุ้นกันอีกว่า เฮ้ย เมื่อไหร่จะได้เครื่องมือนี้นะคะ ดังนั้นนะคะ ไม่ว่าใครนะคะ ที่อยู่ณตอนนี้ เราต้อง ฝึกฝนในแต่ละวัน ฝึกฝนการพูดหน้ากล้อง การเอาหน้าออกกล้อง มันมีเทคนิค อ่า ระบบเนี่ย สื่อสารกับเราตลอดเวลาว่าเราควรที่จะส่งคลิปแบบไหน โพสต์แบบไหน บางคนปังรูปภาพก็เน้นรูปภาพ บางคนปังคลิปสั้นก็เน้นคลิปสั้น บางคนปังคลิปยาวก็เน้นคลิปยาว บางคนปังข้อความก็เน้นข้อความ บางคนปังสตอรี่ก็เน้นสตอรี่ แต่ แต่มีข้อนะคะ มีข้อ อ่า สังเกตนะคะว่าไม่ว่าคุณจะปังอะไรก็แล้วแต่ แต่คุณต้องส่งงานทุกช่องทาง ทั้ง ห้า ช่องทางนั่นก็คือสตอรี่ คลิปสั้น คลิปยาว ข้อความ และก็ รูปภาพ คุณจะต้องส่งในทุกๆวัน และพี่คนนึงเขาบอกว่า การที่จะทำให้มันมีประสิทธิภาพและเหรียญวิ่งดีก็ อ่า ทั้งหมด ห้า ห้าอย่าง ห้า ช่องทางที่เราได้มาจากการสร้างรายได้จากเนื้อหาแล้วนะคะ เราควรที่จะลงแต่ละอย่างเนี่ยวันละ ห้า โพสต์ ห้า ห้า ก็ไปตกอยู่ที่ ยี่สิบห้า โพสต์ รูป ห้า ข้อความ ห้า สตอรี่ ห้า อ่า คลิปยาว ห้า คลิปสั้น ห้า อันนี้นะคะที่เขาบอกว่าเขามีความปัง เขาทำแบบนี้ เอ่อ ข้าวปุ้นก็เคยลงสูงสุดประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ นะคะ ก็ยัง ก็อาจจะมีบ้างที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ แต่น่าจะยังไม่ถึง ยี่สิบห้า อันนี้เดี๋ยวก็ลองไปปรับดูนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าทำแบบเนี้ย อ่า เหรียญมันจะวิ่งดี แล้วการที่การนำส่งของ ระบบของ เอ ไอ เนี่ย เขาก็นำส่งแต่ละกลุ่มเป้าหมายไม่เหมือนกัน สมมุติว่าเราโพสต์รูป อาหาร เขาก็นำไปส่งกับคนที่ อ่า ชอบอาหาร อ่า หรือวันนี้เราออกมาแบ่งปันเรื่อง ครีเอเตอร์ มันก็นำส่งในกลุ่มเป้าหมาย แต่ละกลุ่มเป้าหมายไม่เหมือนกัน ดังนั้นนะคะ เราก็ ลองผิดลองถูกด้วยตัวเองนะคะ ไม่ว่าเราจะฟังช่องเล็กช่องใหญ่หรือใครก็ตามนะคะ แต่เราต้องหัดสังเกตช่องของตัวเองเป็นหลักว่าระบบต้องการให้เราทำคลิปแบบไหนรูปแบบไหนข้อความแบบไหน ที่มันจะปังในช่องของเราสังเกตดูดีๆนะคะ ปังแน่นอนค่ะ อย่าลืมไปทำตามกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ และก็คอมเมนต์ด้วย ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆจากข้าวปุ้น ฝากกดติดตามด้วย สวัสดีค่ะ